ราศีสิงห์
ไปราศีสิงห์เลยครับเดี๋ยวพยายามดาวให้ก่อน
ราศีสิงห์เนี่ย
อึ๊บ
เจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่ในเรือนปฏิกูลโลก
อ่า
ไปอยู่ในเรือนที่ต่ำที่สุด
ครับ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่สิบหกพฤศจิกาเอ้ตั้งแต่สิบหกตุลา
ตั้งแต่ ครับ สิบหกตุลาคมเป็นต้นมา
นะถึงเอเอเอเป็นช่วงที่เจ้าตาตกต่ำที่สุด
ฮะ
วันที่สิบหกพฤศจิกายนเข้าพิจิก
เนี่ยวันนี้แหละวันนี้ย้ายมาแล้วครับ
เป็นวันที่เจ้าชะตานี่ไปไอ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 เป็นไงไปเป็นเลงกับพระราหูและตัวเองนี่พระอาทิตย์ตกน้ำอ่า
โอ้นี่เข้ามาธาตุน้ำเนาะครับ
เวลาไฟอยู่ในเรือนน้ำทำให้เจ้าตานะสงบนิ่งลง
ครับ
สงบลงไฟสงบลงนะครับทำให้เจ้าตานะนิ่งลงนิ่งขึ้น
สงบลง ฮะ
แล้วก็ไปอยู่ในราศีศัตรูทำให้เจ้าตาระแวดระวังเป็นเจ้าตาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ต้องรู้อยู่
อ่า
อ่า
ตื่นตัวตลอดเวลาระแวดระวังเพราะอะไรไปอยู่ในเรือนศัตรูนะครับ
ครับ ก็จะลอกแรกหน่อย
อ่า
อ่า
แล้วก็
ครับ
เจ้าตาได้เย็นลงอะไรลงสุขุมขึ้นอะไรขึ้น
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวแมงป่องต่อย
อืม
เล็งพระราหูคู่ฆ่าคู่จับผิด
ครับ
เวลาพระพระอาทิตย์ เล็งพระราหูปุ๊บวันที่เท่าไหร่เกิดจันทรุปราคา
สี่วันที่ห้าพฤศจิกา
วันที่ห้าพฤศจิกายน
ผ่านไปแล้ว
ฮะ
อ๋อนี่ห้าธันวาคมห้าธัน
ห้าสี่สี่ธันวา
อ่าสี่ธันวาคมสี่ธันวาคม
วันที่สี่ธันวาคมเนี่ยมีจันทร์มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อ๋อ
จันทรุปราคาแบบมิดดวง
ฮะ
มิดเลยนะ
มิดเลย
ก็หมายถึงว่าหมายถึงเจ้าตาเนี่ยไปอยู่ในกฎไอ้ไอ้อยู่ในก้นเหวไปอยู่ในไอ้ที่มัวไอ้ที่อะไรที่มืดสนิท
อืม
จะต้องระมัดระวังอะไรการสั่นสะเทือนอะไรสักอย่าง
อืม
การสั่นสะเทือน
นี่ตั้งแต่ดูมาถึงห้าราศีนี่ก็ยังไม่มีดีสักอันเลยนะ
นะครับ อ่า
อ่า
ก็ไอ้ฝั่งนี้มันดีไปแล้วไง
ก็ถึงดูแค่นั้นไงคราวที่แล้ว <laughs> นะครับ
อ่า อ่า ทีนี้ อ่าเจ้าชะตาจะอยู่อย่างเงี้ยไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ ไอ้วันที่
ถึงวันที่สิบห้า
สิบห้าธันวาคมเข้าธนู
ธันวาคม อ่ามาอยู่บ้านครูแล้วคราวนี้
มามาอยู่บ้านครูก็อยู่ในภพอริอีก นะครับ
ครับ
มันก็ยังดีไม่ได้ดีไม่จริงเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
แต่บอกได้เลยว่า
ดีกว่าเดิม
มันมีดีครับ
ครับ
อันนี้คือตัวเราไม่ดีแต่ใครดี ใครดี
ใครดีครับอาจารย์
ยี่สิบพิกามันมีพระรหัสตัวนี้มันเล็งใครดี
อ๋อเพราะเรื่อง คู่ดี
คู่ดีคนรักดีผู้ใหญ่ดีนี่นะครับตัวเราไม่ดีไม่เป็นไร
อื ม ครับ อ๋อถ้ามีคนอุปถัมภ์ดีอยู่ไม่เป็นไรอ่า
อ่าเราก็ยังอยู่ได้นี่เราอยู่ได้
นะฮะ
ได้เมียดีอ่ะ
เออ
อ่าได้เมียดีทำไมเนี่ยเห็นไหม
นะ
แล้วก็ได้ผู้ใหญ่ดีอะไรดีนี่เห็นไหมครับตัวเองไม่ดีไม่เป็นไรแต่ว่ายังมีใครมาช่วย
ครับ มีมี
มี
คู่ดีมาช่วย
มีหุ้นส่วนผู้ใหญ่มาช่วย
ก็จริงๆก็อีกแค่ไม่กี่วันนะก็จะมีคนเข้ามาช่วยแล้วนะครับสำหรับคนราศีสิงห์
ครับ ครับ
นะฮะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการงาน ดาวการงานเจ้าตาเนี่ยพระราหูเนี่ยไปอยู่ในเขตโจโรเลิก
ครับ
ไปอยู่ลูกที่สอง
อ่ากำลังจะออกไปแล้ว
ลูกที่สองเนี่ยลูกที่สองนี่ยังไม่เล็งนะ
ครับ
มาเล็งวันที่เท่าไหร่ลูกที่สอง
วันที่แปด
วันที่แปด
ครับ แปดแปดพฤศจิกายน ไอ้แปดธันวาคมแปดธันวาคมอ่า
แปดธันวาคม เนี่ยแปดธันวาคมมาเล็ง
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ เพราะนั้นนี่ เรื่องเกี่ยวอะไรไอ้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ การงานพระราหูอยู่ตรงนี้ไปอยู่ในเขตโจโลนี่ต้องทำยังไง
ครับปล้นเอา
ต้องฉกฉวยต้องช่วงชิงต้องปล้นเอาถึงจะได้
อ่า ต้องมีกลยุทธ์นะครับท่านผู้ชม
อ่า นะครับ
สำหรับคนราศีสิงห์นะฮะครับ
ดาว ดาวการงานคือดาวพระศุกร์
ครับ
มาไปอยู่ไปอยู่ตรงนี้
อ่า
นะครับ
เอานี่ออก
อยู่นี้ก็มีงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆแล้วงานอะไรงานต่างประเทศหรืองานอะไรหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานอดีตที่
อ่า โบราณสถานอ่า
อ่าหรืองานอนุรักษ์นิยมพวกนี้ได้หมด
นะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการงาน หลังจาก อ่า แปดธันวาคมเข้ามังกร
ครับวันที่แปดธันวาคมเนี่ย
เข้ามังกร ดาวการงานที่หนึ่งธันวาถึงสิบเก้าเนี่ยอยู่นิ่งบนอยู่นิ่งกับที่แล้วแปดธันวายกเข้ามังกรเลย
อืม
นะฮะ
เข้าไปอยู่ในภพอริ
ไปอยู่ในภพอริ ร่วมกับใคร
ร่วมกับพระเสาร์
คู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรกรรม
โอ้โห
ทำให้เจ้าตาเนี่ยมีการอับเฉามีปัญหามีอุปสรรคมีการขวางกั้นไม่ราบเรียบไม่ราบลื่น
นะฮะ
ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับมีอุปสรรคว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ
แล้วก็ มีการมีอุปสรรคนั้นยังไม่พอหนักกว่าเดิมอีก
ครับ ยังหนักกว่าอีกเหรอ
หลังจากยี่สิบธันวาคม
ครับ
ดาวพระศุกร์ดาวการงานตัวนี้เป็นไงดับ พักแล้วดับ
พัก อืมพักแล้วดับ
พักตั้งแต่วันที่เท่าไหร่พักตั้งแต่ยี่สิบธันวาถึงยี่สิบเก้ามกราทั้งหมดสี่สิบวัน
สิบเก้า อ่ายี่สิบ ครับ
มีพักระดับหกมกราถึงสิบสองมกราอันนี้เลยไปไม่เอาแล้วนะ
อ่า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ่าเอาแค่พักก่อนเอาแค่พักก่อน
เอาแค่ก่อนเอาแค่ พักตั้งแต่ยี่สิบธันวา ถึงยี่สิบเก้ามกราสี่สิบวัน
ยี่สิบเก้า ครับ
แล้วไปพักที่ไหนครับเนี่ยในเรือนอะไร
พักในบ้านพักในบ้านศัตรู
พักในเรือนมังกร
อ่า
ตายอย่างเครียด
พักในเรือนหริเลย
คุณต้องเลือกวิธีการตายเอาแล้วครับเรื่องการงานว่าตายแบบไหน
เขาช่วยเขาช่วยเขาถอยลงมา วันที่สามสิบเขาถอยลงมา
อ๋อ อ๋อมาสิบเจ็ดเจ็ดวันถอยเขาจะดูอ๋อ
อ่า
งานนี่แสดงว่าเสียไม่จริง
ไม่จริงอาจารย์
อ่า ไม่ไม่ขมขื่นจริง
ครับ
ยัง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 ดีนะที่
มีทางออกมีทางออก
มี ยังมีทางออก
ยังมีทางออกครับ
ครับครับก็โอเคนะฮะดีใจด้วยนะฮะอ่า
<laughs> รอดพ้นไปรอดพ้นไปแล้วตัวเองไปคุมไง
นะฮะ เออเออ
พอตัวเองไปคุมปุ๊บงานมันก็เลยกลับเข้าที่
อ๋อโอเคดีมากดีมากนะฮะอันนี้อ่า
อ่า นะครับโอเค
เรื่องคู่
เรื่องคู่
พระราชบรรเลงก็เป็นรอบสุดรอบสุดรอบรอบที่สองรอบสุดท้าย
อ้าวคนราศีสิงห์ตั้งใจฟังครับนี่เรื่องดีของคุณ
อ่า เออ
<laughs> นี่เรื่องดีของคุณ
สิบสาม วันที่ห้าเมษายนปีหกสี่พระราชเคยมาเล็งที่หน้าบ้านอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ คุณคงได้อะไรไปแล้วล่ะ
แต่ตั้งแต่ห้าเมษายนนะ
อ่า
ห้าเมษายนถึงสิบสี่กันยายนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองวัน
ครับ
มาเล็งที่หน้าบ้านคุณเนี่ยคุณได้อะไรบ้างลองถามตัวเองดูซิ
อ่า
ว่า ตั้งแต่ ห้าเมษายนปีหกสี่ถึงวันที่สิบสี่กันยายนปีหกสี่ หนึ่งร้อยหกสิบสองวัน
ครับ
มีมีอะไรดีขึ้นบ้างเปิดบ้านมาเจอใครเจอพระเจอครูเจอโค้ช
อ่า
นี่พระครูโค้ช นะ
นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่เท้าเจ้าพญาเนี่ย
คนช่วยเพียบอ่า
อ่ะ
มีคนมาช่วยเพียบ
ได้อะไรบ้าง
ครับ
รอบที่หนึ่งรอบที่สองกลับมาใหม่หลังจากวันที่
ครับ
ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยเปิดบ้านแอดเจอใครเจอไอ้คนเดิมมาแล้วนี่หว่าอ่านี่
อ่า คนคนช่วยคนเดิมมาอีกอ่า
อ่า มาแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่เท้าเจ้าพญา
ค่ะ
คุณพระท่านเขาเรียกคุณพระท่าน
<laughs>
เออคุณพระท่านอ่ะ
พอคุยเรื่องดีหน่อยหัวเราะได้
อ่าคุณพระท่านอ่ะ
<laughs> โอ้นะ
เออแล้วก็
มารอบนี้แหละ
รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่เสียตัวไม่ใช่
ยังไม่เสีย ยังไม่เสียหาย
แล้ว ยังรอบที่แล้วยังไม่เสียตัวหรือว่ายังไม่ตัดสินใจ
รอบนี้โดนแน่
ที่จะแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้นะ
อ่า ครับ
ก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะตัดสินใจได้ในช่วงนี้
เพราะมีเวลายาวนานถึง
หนึ่งร้อยห้าสิบสามวัน
อืม
นี่นะครับคุณต้องตัดสินใจ
ครับ
ในการที่จะกระทำการอะไรเรื่องเพศตรงข้ามเรื่องหุ้นส่วน
เวลามี มีเวลาดีๆร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสามวันนะครับท่านผู้ชม นั่นหมายความว่า คุณต้องเอาดีให้ได้
อ่า
อ่า เพราะร้อยห้าสิบสามวันเนี้ย ไม่ได้มีง่ายๆ
คราวที่แล้วร้อยหกสิบสอง
อ่า
ห่างกันเก้าวัน
ห่างกันเก้าวัน
แล้วแล้วมันมีประสบการณ์แล้วไงคนเราอะ
<laughs>
คือรอบใหม่ก็คือมีประสบการณ์จากเที่ยวที่แล้ว
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเจ้าตาก็จะใช้ประสบ
รีบกอบโกยซะ รีบกอบโกย
ใช้ประสบการณ์ในการที่ตัดสินใจในต่างๆตัวนี้
ครับ
นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับคู่ แล้วหลังจาก ไอ้ดาวไอ้พระราหูตัวเนี้ย
ครับ
หลังจากแปดธันวาคมไปแล้วเข้าราศีกุมด้วย
อ่าแปดธันวาคม
แปดธันวาแล้ว อันนี้เข้าเข้าเข้าตรงนี้เลยเป็นเกษตร
นี่ดาวดาว ดาว ดาวคู่ของ เอ่อ ตัวในของตัวคู่เองมาอยู่ด้วยเลยเป็นเกษตรนะครับ
มาอยู่ด้วยเลย แต่ราหูเล็งรักเนี่ยเขาเรียกว่าคู่หลาวไม่ได้แตกหรอกแค่หลาวแต่ว่าคู่มีอะไรอิทธิพล
อ่า
คู่เนี่ย
ยอมเขา
คุณเนี่ยสมควรไอ้คุณมีโอกาสได้คู่เป็นระดับเจ้าพ่อ
อ่า ต้องยอมเขา
เจ้าพ่อระดับผู้มีอำนาจมีอิทธิพล
เพราะตัวคุณเองไม่มีอะไรเลยตอนนี้อ่า
เออนะ
ตัวเองไม่มีอะไรเลย
คู่เนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้คู่เนี่ยมีอิทธิพลมีอำนาจอะไรแล้วต่างๆแต่แล้วเนี่ย
ครับ
คือเวลามีเรื่องก็คือมีเรื่องในบ้านเท่านั้นแหละไม่ใช่นอกบ้านความหมายอย่างนั้นเรื่องคู่เนี่ยนะฮะ
อื มครับ ครับ
มันอยู่ในบ้าน มันพินทุบาทในบ้านก็เรียกพินทุบาทในบ้านนะครับ
ครับ
นะเรื่องคู่นะฮะให้ตัดสินใจเลยแล้วทำไมผมบอกคุณเลยคุณยังไม่ตัดสินใจหรอก
ไม่ ฮะ คุณต้องรอเมื่อไหร่
ผมบอกไปเลยว่าคนเนี่ยตัดสินใจวันไหนเดือนอะไรด้วย
จะบอกเดี๋ยวนี้ไหม
บอกเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะ บอกเลยครับอ่ะ
อ่า
ท่านผู้ชม เตรียมปากกาและจดไว้เลยครับ
อ่า วันที่คุณตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ย
ครับ
วันที่สิบหกธันวาไอ้สิบหกกุมภาพันธ์
สิบหกกุมภาพันธ์หลังวันวาเลนไทน์สองวัน
ถูกต้อง
อย่างนั้นมันก็จดทะเบียนไม่ทันที่เขตบางรักอะสิ
เอาก็ก็เพิ่งได้วันวาเลนไทน์ไง
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจหลังจากนั้นสองวัน
อ๋อ
เหตุผลที่ว่าอะไรทำไมคิดถึงเรื่องคู่ที่ตัดสินใจ
ครับ ฮะ
เพราะดาวที่ดาวเรือนเกิดดาวตัวเองเนี่ยยกเข้านี่
อ๋อมันวันที่สิบหก
ตัวเองไปหาเขาที่บ้านเลย
ไม่ขอวันนั้นแล้วจะขอวันไหนอ่า
อ่านี่นะไปไปแล้วผัดอยู่ด้วยไหม
อย่างนั้นอ่าใช่ใช่
ผัดอยู่ด้วย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เจ้าตาระยะหนึ่งเดือนนะ
ครับ
เป็นช่วงที่ตัดสินใจเรื่องนี้นะครับอันนี้บอกเลยละกันอย่างนี้นะนี่อ่าอ่ะ
อ่า โอ้โหนี่ ไม่ธรรมดาตัดแม่นขนาดนี้นะอ่ะเตรียมการแล้วส่งให้เราเราด้วยนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
โอเค
ดาวการเงิน
ครับดาวการเงินเป็นไงครับอาจารย์
ดาวการเงินนี่เห็นไหมครับสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
กอดรัด
ตตุลาพิกานี่เป็นไงมีปัญหา
มีปัญหามาโดยตลอด
เรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ไอ้ดาวการเงินเนี่ยเวลาวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเข้าพิจิก
ครับ
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาเข้าพิจิก เข้าพิจิก
ฮะ
ดาวการเงินเข้าพิจิก
เนี่ยอาทิตย์ไปอยู่ก่อนละอาทิตย์ไปอยู่ก่อน
อ่าไอ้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 เข้าพิจิกมีการมีการพูดคุยการเจรจาติดต่อ มีการไอ้ไอ้ประชาสัมพันธ์กันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเล็งกับใครเล็งเพราะราหู
อ่า
ทำให้ไอ้ถ้า การเงินตัวเนี้ยมีการพูดคุยแล้วทำให้เกิดได้งานขึ้นมาอะไรขึ้นมาได้อะไรขึ้นมาได้แต่ต้อง
ครับ ตลบตอแรง <laughs> ต้องเจรจาแบบพลิกแพลงนะตรงไปตรงมาไม่สำเร็จนะครับรอบนี้
เจรอ่าได้เจรจาแบบไหนแบบพลิกแพลง อ่า อ่า ใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้ชั้นเชิงนี่ความหมายอย่างนั้น
นะต้องต้องวางแผนไปนะฮะต้องฟิตซ้อมให้ดี
ตอแหลนิดนิด <laughs> ตอแหลนิดนิดนะฮะ
<laughs> ดูท่าทางจะไม่นิดนะมี
อ่า
อาทิตย์มาอยู่ด้วย
อ่านะ
คงไม่นิดเท่าไหร่
อ่า
ฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดเจ้าทำให้เจ้าตาได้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 การงานได้รายได้นะก็จากการพูดคุยจากการ
ได้งานนะได้งาน ครับ
เงินมากับงานว่างั้นเถอะนะได้เงินเพราะงาน
เงินคืองานงานคือเงินนะฮะอันนี้
งาน ครับ เวลา ไอ้ ไอ้วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
คือก่อนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาที่เข้าพิจิกเนี่ยที่จะไปตะแหล่เนี่ย
ครับ
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนถึงแปดธันวาคมสิบแปดวันเนี่ย
ฮะ
ดาวการเงินตรงนี้ดับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ใช้ไม่ได้ในช่วงที่ว่าดับตรงนี้เราจะไปพูดไปจาหรือว่า
พูดไปก็ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงคือหมายถึงว่าเขาไม่ได้ยินหรอก
อ่า การเงินดับ
การเงินจะดับ
เพราะฉะนั้นนี่สิบแปดวันเนี่ยเรื่องเจ้าตาต้องระมัดระวังแล้ว
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับจะต้องใช้เงินในเรื่องเกี่ยวกับการงานใช้เงินในการที่จะ โดนหลอกลวงหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
มีปัญหาในการที่จะต้อง เรื่องใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรสักอย่างนะครับอันนี้สิบแปดวัน
ครับสิบแปดวันเลย
ยี่สิบพฤศจิกายนถึงแปดธันวาคม
ฮะ
เวลา สิบวันวันที่สิบธันวาคมนี่เข้าธนู
โอ้โหนี่
อ่า
มาอยู่ช่วยแป๊บเดียวนะแล้วก็ดับไปซะงั้น
อ่า
ต้องไปรอรอบใหม่อ่า
ทีนี้เวลาไปอยู่ธนูเนี่ย
ครับ
ดาวการเงินตัวนี้มันบรรเลงอะไรบรรเลงกับพระเกศ
ครับ
มันบอกว่าเงินเก่าๆอยู่ในเรือพระเกศอยู่เรือลาภะ
ต้องไปเอาเงินเก่ามาใช้แล้ว
เงินอดีตชาติเงินเก่าเงินบำเหน็จบำนาญเงินเงินเงินเก่าๆนะฮะ
นะ
เนี่ย
ฮะ
ได้ได้ได้ลาภเก่าๆขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับการเงินตัวนี้
ครับ
นะฮะ
ต้องไปเอาของเก่ามาใช้นะ
เพราะฉะนั้นนี่ดาวการเงินคุณเกิดลัคนาราศีสิงห์ตัวเนี้ย
ครับ
จะต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงยี่สิบพฤศจิกาถึงแปดธันวาเท่านั้นแหละครับ
นั่นคือช่วงที่ดาวดาวการเงินดับนะสนิทนะฮะ
ดับนะครับที่ดับนะครับไอ้
แล้วที่ต้องวันที่น่ากลัวที่สุดก็คือวันที่ห้าธันวาคม สี่ธันวาคม
ฮะ
นะที่เกิดจันทรุปราคาด้วยนะ
อ่านี่ก็ต้องมาวันที่เสียหายทางการเงิน
นั่นคือวันที่เสียหายทางการเงินครั้งรุนแรงที่สุดนะครับ
อ่านะฮะ ครับ อ่ะเรื่องการเงินแล้วมาเรื่องอะไร
โอเค หมดหมดแล้วหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วยังหมดแล้วนะครับโอเค อ่า
สำหรับราศีสิงห์นะฮะ
อ่า
มีดีที่คู่นะครับมีดีผมหมดแล้วยังไม่ได้เลือกราศีเลยนะ
เอ เอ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 เน้นเรื่องอะไร
เน้น
เน้นเรื่องเน้นเรื่องหาผัว
เน้นเรื่องหาผัวให้ได้ครับผัวรวย
อ่าหาผัวให้ได้ได้ผัวรวย
ผัวรวยช่วยเราได้ครับนะฮะ
มีผัวรวยผัวมีอำนาจ
อ่านะแล้ว
นี่ผัวระดับเจ้าพ่อ
จะเจอผัวรวยก็ช่วงนี้แหละ
อ่า
นะครับอ้าว นะตั้งแต่หลังวันที่ยี่สิบนะครับหลังวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเป็นต้นไปต่อไปราศีกันครับอาจารย์